เตรียมตัวนะเจ้าสม จบคู่นี้ก็เป็นคู่ของเราแล้ว
พ่อ ถ้าผมชกแพ้ล่ะ
ลูกไม่แพ้หรอกนะ กติกามวยเด็ก ถ้าไม่โดนน็อก ก็จะถือว่าเสมอกัน ฉะนั้นทำยังไงก็ได้ อย่าให้โดนน็อกก็พอ ผู้ชนะคือฝ่ายแดง คู่ต่อไปจะเป็นการพบกันระหว่างสุกรไพรไพรพนาพบกับเจ้าสมลูกตาสี นี่แกฟังนะ รีบน็อกเจ้านั่นให้ได้เร็วๆ จะได้รีบรับเงินกลับบ้าน
ได้เลยพ่อ อ่อนหัดแบบนั้นใช้เวลาไม่นานหรอก
สู้ให้เต็มที่นะลูก
ครับพ่อ แค่ไม่ให้โดนน็อกแบบนี้เราก็จะไม่แพ้สินะ ถ้างั้นก็หนีไปรอบๆ ก็น่าจะรอดแล้วเรา
หก ไล่อัดมันให้ยับเลย สู้เขานะเจ้าสม
แกหนีไม่รอดหรอก
โธ่เอ้ยปล่อยให้มันโดนหน่อยสิไฟ
โธ่เจ้าบ้า แน่จริง แกก็อย่าหนีสิ
เจ้าสมตอบโต้มันหน่อยสิ อย่ามัวแต่หนี
ตอบโต้เหรอ ได้ นำมาลองดูกันสักตั้ง
เยี่ยมมากเจ้าสม ตอนนี้ละน็อกมันให้ได้เลย นี่มันอะไรกัน
คราวนี้ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว อยาก
ผู้ชนะได้แก่ฝ่ายแดง เยี่ยมมากเจ้าสมลูกพ่อ เอานี่ค่าตัวของเธอ
ค่าตัวเหรอ ขอบคุณครับ
ได้สารอาหารเยอะแต่